สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาบัคด่านนี้เลยนะครับโดนเตะนะครับ ผมตัดคลิปมาหาห้องก่อนนะครับ นะครับ มาต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือเราต้องใช้บิกโบนะครับ มันจะได้ใช้ บิกโบนะครับ จะบัคง่ายๆนะครับ เราใช้บิกโบมันจะบัคง่ายๆนะครับ เริ่มมาเลยครับ นะคะเราใช้บิกโบบัคครับยังไงก็ได้อยู่แล้วครับ ถ้าใช้บิกโบบัคไงก็ได้ครับ ดูตามแบบผมเลยนะครับ ผมไม่มีโปรแกรม stop นะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรครับ เพราะไงมันก็ไม่บั๊กครับ นะคะดูแบบผมเลยนะครับ นี่ครับเลี้ยวเข้าไปปุ๊บมันจะเข้ามาเองอย่างนี้เลยนะครับ นะครับก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เราต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะคะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆฝีมือผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากครับ มีคนที่เก่งกว่าผมต้องเป็นล้านๆคนครับ นี่ครับบั๊กมาอีกแล้ว คือพอถึงตรงนั้นเราก็กดเลี้ยวขวาค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็กด เพื่อไง เสร็จแล้วก็เราก็กด เดี๋ยวแล้วผมจะเขียนไว้ใต้คลิปก็แล้วกันครับ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปครับ